ส่องทีเซอร์ วิเคราะห์สกิลคุกกี้กัมบอลไดเวอร์และแคนดี้วิเศษของน้องหมึก ก็ได้ดูจากทีเซอร์ไปแล้วนะครับ กับการออกสกิลของเจ้ากัมบอลไดเวอร์ทีนี้เรามาดูคำอธิบายสกิลกัน จะมอบ debuff เพิ่มความเสียหาย ตัวนี้จะเป็น debuff แบบเดียวกับ เอ แค นะครับ แล้วก็ debuff ลดพลังป้องกัน อันนี้แบบเดียวกับ Dark Choco กับ Dark Coco ด้วย ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วยการโจมตีปกตินะครับ เพราะว่าสาย support จะสามารถโจมตีปกติได้ทำให้ติด debuff เพิ่มด้วย จะต่างกับสายรักษานะครับ แล้วก็เมื่อใช้สกิลจะมีวัตถุโบราณต่างๆนะครับ จากทะเลลึกโผล่มา ซึ่งวัตถุโบราณนี้จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตก็คือการ heal นะครับ แล้วก็มอบ buff ให้แก่เพื่อนร่วมทีม แล้วก็เมื่อ buff เพิ่มขึ้นอัตราการพบวัตถุโบราณแจ็คพอตก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็น buff แบบซ้อนกันไปเรื่อยๆ แล้วมันแตกต่างกันตามชนิดนะครับ ก็คือเป็นสกิลที่เรียกว่า buff กาชาแล้วกันครับ อันนี้นอกจากจะสุ่มใน ตู้ raid แล้วยังต้องมาสุ่ม buff อีกนะครับเนี่ยกับตัวนี้ buff ที่เพื่อนร่วมทีมได้รับจะแตกต่างกันออกไปตามชนิดของวัตถุโบราณ แล้วก็กัมบอลไดเวอร์นะครับจะมีเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันพิเศษที่เพิกเฉยต่อการโจมตีของเราศัตรูเดี๋ยวนะ อันนี้ความสามารถโกงไปไหมมาดูเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันพิเศษกันนะครับ โดยเอฟเฟกต์พิเศษนี้นะครับจะ ไม่ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูและไม่ตายในการต่อสู้ แล้วก็ไม่มีพลังชีวิตด้วยนะครับ ไม่มีหลอดเลือด และได้รับการยกเว้นการคำนวณ เอช พี เฉลี่ยในคอนเทนต์การต่อสู้ อ๋อ ก็คือมันคิดว่าแบบน้องเนี่ยเป็น เป็นผีอ่ะ ก็เลยเหมือนก็เลยไม่ตกเป้าหมาย แล้วก็ไม่ตาย ไม่มีหลอดเลือด ก็เหมือนกับเป็นตัวละครที่เข้าไป ในกลุ่มแต่ว่าไม่นับตัวตน แค่ออกมาเพื่อใช้สกิลนะครับ อันนี้ ดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันตอนอัปเดตจริงอีกครั้งนะครับ แล้วก็การรอดชีวิต ของคุกกี้ที่มีเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันพิเศษเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อการแพ้ชนะในการต่อสู้ ก็โดยเมื่อคุกกี้ทั้งหมดตายนะครับ ยกเว้นคุกกี้ตัวเนี้ย การต่อสู้จะสิ้นสุดโดยอัตโนมัติก็คือตัวมันไม่มีทางตายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสี่ตัวที่เหลือที่อยู่ข้างหน้ามันตายหมดเมื่อไหร่เกมจะถูกจบทันทีโดยเราเป็นฝ่ายแพ้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คุกกี้ที่มีเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันพิเศษนี้นะจะสามารถเข้าร่วมทีมได้เพียงหนึ่งตัวต่อทีมเท่านั้น ถ้ามาแนวนี้แสดงว่าอนาคตก็อาจจะมีตัว ลักษณะคล้ายๆกันนี้นะครับ ที่มีความสามารถแบบนี้มามาอีกก็ได้ ก็โดยรวมแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่แปลกดีนะครับ เหมือนกับเป็น เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในทีมอะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการการเล่นแบบใหม่ๆได้นะครับ ที่ตัวมันไม่ถูกนับ เพราะฉะนั้นตัวมันไม่ถูกนับตัวตนไม่มีหลอดเลือดและไม่ตายอย่างเงี้ย อันดับแรกที่ต้องที่มีผลแน่ๆคือท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้งที่ใส่ให้ตัวมันน่ะก็คือไม่จำเป็นต้องใส่พวกลดเสียหาย เพิ่มป้องกันเพิ่มพลังชีวิตเลย โดยทั้งท็อปปิ้งและออฟลองนะครับที่ตัวนี้จะใช้ได้นะ ก็อาจจะเน้นไปที่ cool time โจมตี หรือความเร็วโจมตีเลยก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยการโจมตีปกติมันสร้าง debuff ให้แก่ตัวหน้าหนึ่งเป้าหมายที่เป็น อ่าก็คือพวกแทงนะครับ ให้เกิดเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ แล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับ ดังนั้นก็คือถ้ายิ่งตีไวก็ยิ่งแจก buff debuff ได้มากขึ้นนั่นเอง อันดับต่อมานะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวที่เป็น buff แบบกาชานี่นะ ว่าจะตารางน่ะจะมีดีแค่ไหน แล้วก็ตัวมันเองก็เป็นตัวที่ heal ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่า ตัวเจ้าโพนี่นะครับอาจจะตก meta หรืออาจจะเกิด meta สอง heal ขึ้นมาก็เป็นได้ ถัดมาจะเป็นเอฟเฟกต์แคนดี้วิเศษของเจ้ารถน้ำหมึกนะครับ ก็คือการโจมตีปกตินะครับ จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีในในระยะ และมอบ debuff ลดพลังป้องกันแก่ศัตรูที่โดนโจมตียกเว้นบอส อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนการโจมตีทั่วไปนะที่ปกติเป็นเป้าหมายเดียวต่อศัตรูตัวหน้าหนึ่งตัวเนี่ย เปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะก็คืออาจจะวงที่กว้างขึ้นนะ เท่าที่ดูใน teaser นะครับ ก็จะประมาณ สองถึงสาม เป้าหมายที่อยู่ในแถวหน้ากับแถวกลาง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ลดพลังป้องกันนะครับแบบเดียวกับ Dark Choc แล้วก็ Dark Coco แต่ว่าจะยกเว้นบอสนะครับ เมื่อคุกกี้รสน้ำหมึกใช้ skill จำนวนหนวดหมึกบ้าระห่ำจะเพิ่มขึ้น อันเนี้ยผมเคยทำไว้แล้วว่า skill ของหมึกนะครับ มันจะเป็นโจมตีหมู่ทั้งหมด เจ็ดฮิตด้วยกันนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าจำนวนฮิตน่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วครับ จากใน จากใน teaser ก็เห็นว่าการโจมตี สอง ครั้งสุดท้ายมันเพิ่มขึ้น ต้องดูว่าเป็นการโจมตีจะเพิ่มจำนวนกี่ฮิตนะครับ แต่ที่นี่ที่แน่ๆแรงขึ้นแน่นอน แล้วก็กรณีศัตรูที่ถูกหนวดหมึกบ้าระห่ำโจมตีนี้นะ จะ ติด debuff ลดพลังป้องกันอยู่เนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม ก็หมายความว่าตัวที่ได้รับลดตัว debuff เพิ่มลดป้องกันเนี่ยจะ เพิ่มเติม damage เข้าไปอีกนะครับ จากเดิมที่ก็คือเกราะบางลงก็จะตีได้แรงขึ้นอยู่แล้วนะ โดยรวมก็คือมี debuff จากการเฉพาะการโจมตีปกตินะ ยกเว้นบอสก็คือหมายความว่าเราก็ยังนำไปใช้ในการตีบอสเทวทูตได้อยู่นะครับ เพราะว่าถือว่าไม่ไม่ติด debuff แก่บอส แต่ศัตรูทั่วไปแล้วก็ใน arena ติดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นวงกว้างเฉพาะตัวตัวแถวหน้า เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตัวที่เป็น debuff และป้องกันเนี่ย มีทั้งตัวใหม่คือกัมบอลไดเวอร์แล้วก็ตัวเอฟเฟกของน้ำหมึกนะครับ แสดงว่ามัน combo กันนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตัวเอฟเฟก debuff ตัวเนี้ยมันเยอะทั้งคู่นะครับ ก็มีแนวโน้มว่ามันมาเพื่อเป็นตัวสลายแท้งเลยนะทำให้ได้รับความเสียหายเพิ่มแล้วก็ป้องกันลดลงเนี่ย มีแนวโน้มว่าตัวที่ เป็นทีมสลายแถวหน้านะครับ อาจจะกลับมาโดดเด่นมากขึ้น สำหรับการอัปเดตอื่นๆนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆเราไปอ่านดูเองนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆนะ อย่างฟังก์ชันการผลิตอะไรพวกนี้มันค่อนข้างยาวผมอ่านแล้วก็งงเหมือนกัน เนี่ยค่อนข้างยาวมากๆ แล้วก็พวกแพ็กเกจใหม่นะครับ แบบปรุงเพิ่มเติมพวกการผลิตผลิตภัณฑ์ที่แบบสร้างเป็นกองเพิ่มขึ้นอ่ะแล้วก็มีระบบโฆษณานะ ต่อไปมันจะเหมือนกับว่าพอเราดูโฆษณาของมันอ่ะจะได้สิทธิประโยชน์ต่างๆนะ อย่างเช่นเพิ่ม ได้ของรางวัลพวกคริสตัลลูกบาศก์สายรุ้งท็อปปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เอาไปลดระยะเวลาในพวกการผลิตการวิจัยได้นะ ก็นั่นแหละทำให้เราเหมือนกับว่าอยู่กับเกมมากขึ้น ดูโฆษณาก็ได้สิทธิพิเศษเพิ่มอะไรประมาณนี้ เพิ่มไอเทมตกแต่งนะครับในธีมทะเลลึก อืมแล้วนั้นก็พวกแก้บั๊กอะไรทั่วๆไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ตัวทีเซอร์แล้วก็สกิลนะครับของทั้งสองตัว ก็รอวันอัปเดตจริงกันอีกทีนะครับ จะมาวิเคราะห์แบบละเอียดให้ฟังสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ